แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่าก่อนอื่นเลยนะนี่ผมต้องขอบคุณเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ใจดีของพวกเรานะครับกับคอลเกตนะผมเนี่ยใช้ประจำเช้าเช้าแปรงหลังกินข้าวแปรงตกเย็นก็แปรงแปรงร่าง
แซ่บพาซ่า ค่ะ ใช่ ใช่แปรงได้ตลอด ฮะ แปรงฟัน
แปรงฟันนะหลอกเล่นเอ
<laughs> คุณผู้ชมอุดหนุนกันเยอะๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็มีข้อมูลดีๆ
อ ครับ
อยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วนะคะอาจจะอยู่กรุงเทพแต่ว่าอยากเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดของตัวเอง
อืม ครับ
แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าจะไปรถสาธารณะก็ไม่ได้เนาะ
อืม ก็ไม่ควรแล้วบางทีขับรถไปเองก็อาจจะต้องแวะปงแวะปั๊มซึ่งมันควบคุมยาก
ใช่ มันอันตรายนะคะ
ดังนั้น
เพราะฉะนั้นค่ะเราเลยมีโครงการดีๆค่ะ ชื่อว่าโครงการรับผู้ป่วยกลับบ้านนะคะ โดยเขาจะไปส่งคุณผู้ชมเนี่ยแหละที่เป็นโควิดเนี่ยถึงบ้านเลย
อืม
ก็สามารถ
ใช่
add ไลน์ไปได้นะคะ ที่ at sign ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า back home ค่ะ
ถูกต้องครับเป็นช่วยเรื่องของการป้องกันการระบาดของเชื้อด้วยเนาะแล้วก็ได้กลับบ้านเกิดของเราจริงๆไปรักษาตัวจริงๆนะครับอ่ะตอนนี้คุณแพมก็มีคำแนะนำดีๆเหมือนกันครับไปพบกับเขาเลย
อืม ใช่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนเลยนะว่าแบบช่วงนี้แลบที่ตรวจโควิด สิบเก้า หายากมากๆเลยที่จะบอกว่ายังดีนะที่ช่องสามเนี่ยอย่างพิธีกรเราเนี่ยมีให้ตรวจทุกวันเลยเนี่ยที่มาทุกวันนี้นะคะก็แบบโหตรวจเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมเนาะแล้วก็เชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนคือวิตกกังวลแล้วว่าเฮ้ยจะไปตรวจแลบไหนอะไรแบบไหนเนาะแต่ไม่ต้องกลัวค่ะตอนนี้ตรวจทั้งแบบ พี ซี อาร์ หรือว่า Rapid Test เนี่ยสามารถค้นหารายชื่อได้นะคะใน ดับเบิลยู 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 ดอท โควิด แล็บ ดอท ซี โอ นะคะก็ลองไปค้นรายชื่อนะคะว่าสามารถไปตรวจตรงไหนได้บ้างส่วนวันนี้แน่นอนค่ะเราแจกของรางวัลดีๆเหมือนเดิมเลยเป็นเครื่องซักผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้จากสมาร์ทโฮม โอ้โห ขอเปิดให้ดูนิดนึงนะคะจะบอกว่าน้องน่ารักมาก นี่มีปุ่มด้วยนะตรงนี้สามารถที่จะปั่นปั่นแบบหมาดหรือว่าจะเป็นตั้งเวลาคือแบบดีงามจริงๆอ่ะคือเอามาเอามาให้ดูทีไรคืออยากได้อ่ะบอกเลยเอาไปใส่ในห้องน้ำหรือใครที่แบบอยู่เป็นคอนโดอะไรแบบนี้เนาะ ก็สามารถมีมีแบบวางไว้ได้ได้หมดอ่ะเนาะไม่ไม่ไม่กินที่ด้วยนะคะก็ส่งรายชื่อเข้ามาเยอะๆเลยส่วนวันนี้ไทยแซ่บของเรามีของหวานน่ากินน่ากินค่ะท่านผู้ชมไปชมกันเลย
วันนี้นะครับเอาใจคนรักขนมนะฮะเพราะว่าเบสเนี่ยเป็นขนมไทยผสมผสานกับขนมยุคใหม่ให้มีหน้าตาที่สวยขึ้นเรียกขนมฟิวเจอร์
อืม ฟิวชั่น
ฟิวชั่นหยอกหยอกอ่ะตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่เอมนะครับจากร้านเอม
สวัสดีค่
สวัสดีค
ใจขนมครับ
ะสวัสดี่ค่
ะ
มันเป็นยังไงครับการฟิวชั่นขนมไทยกับขนมยุคใหม่เนี่ย
ะ
อืม
ก็ตัวนี้นะคะ เอ็มก็จะเน้นในส่วนของเป็นงุ้นนะคะ เป็นงุ้นที่มาฟิวชั่นกับเข้ากับขนมฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นแป้ง หรือว่าจะเป็นโยเกิร์ต หรือเป็นนมต่าง ๆ นะคะ
อืม
แสดงว่ารสชาติเนี่ยเป็นขนมไทยแบบแท้ๆแต่ว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นพี่เอ็มแนะนำได้ไหมคะว่ามี
เออ
ได้ได้ค่ะ
อะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นขนมไทยที่คนไทยแทบไม่รู้จักหรือลืม เด็กรุ่นใหม่ต้องบอกว่าไม่ได้ ไม่รู้จักกันแล้ว ก็คือกระเช้าสีดา
โอ้
เอ้ยผมไม่รู้แน่ๆคนหนึ่งกระเช้าสีดาคือได้ยินว่าเป็นชื่อในรามเกียรติ์
<chuckles>
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ไม่รู้ว่าเอามีมีขนมแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นกระเช้าสีดา ซึ่งตัวขนมตัวกระเช้าเนี่ยนะคะ จะทำมาจากตัวแป้งพาย
ค่ะ อ๋
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ตัวดอกไม้ด้านในที่อยู่ในกระเช้านะคะ
อ
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวมะพร้าวนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรากินเขาควบคู่กันเนี่ย มันจะเหมือนเรากินมะพร้าวแก้ว แต่มีความเหมือนกินคู่กับพาย
มะพร้าวแก้วด้วยแล้วก็พายด้วยอยู่
อ๋อ
ใช
ด้วยกั่นอันนี้คือขนมโบราณเลย
ใช่ค่ะ เป็นขนมโบราณเลย
แต่เมื่อก่อนหน้าตาเขาแบบนี้ไหมคะ
หน้าตาแบบนี้ค่ะแต่จริง ๆ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วต้องบอกว่าขนมตัวเนี้ยนะคะ ติด หนึ่ง ใน เก้า ที่คน ที่กำลังจะหายไป
อ๋อกำลังจะสูญหายไป
โอ๊ย
กำลังจะสูญหายไป
อย่าให้หายเลยขนมดีๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอุดหนุนกันเยอะ
ครับ
เพราะว่าขั้นตอนการทำ
เออ
ทำยากมาก
ๆอื
เอ
<chuckles>
ม
อแล้วมาแล้วตัวที่ตัวต่อไปนี่แหละครับอันนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัววุ้นกะทินะคะ แต่เป็นวุ้นกะทิฟิวชั่น เป็นวุ้นกะทิลาวา มีไส้
อุ๊ย
เดี๋ยว
ลาวา เป็นไส้สตรอเบอร์รี่ตรงกลาง
เฮ้ย เดี๋ยวนะคือวุ้นทั่วไปเนี่ยไม่มีไส้แน่เดิมทีหรือไม่ถ้ามีก็คงผสมไปกับตัววุ้นเลยแต่นี่ผ่าออกมา
ใช่ค่ะ อาใช่ค่ะ ผ่าออกมาเป็นลาวาเลยใช่ค่ะ
เป็นลาวาเลยเหรออ้าวพี่ฝน
ขอลองชิมหน่อยนะคะ
<chuckles>
ชิมให้เราดูหน่อย
อยากรู้ว่ายังไงนะคะอันอันด้านในจะเป็นแบบนู้นเนาะคุณผู้ชมเห็นข้างในแล้ว
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
เพราะยุคนี้นะคุ้นเคยกับขนมเปี๊ยะลาวาขนมปังลาวาอันนี้วุ้นลาวาเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะอ่ะระหว่างนี้ครับต่อไปหน่อยฮะเมนูต่อไปที่ต้องไปต้องห้ามพลาด
ค่ะ ต่อไปต้องห้ามพลาดก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อืม
เป็นตัวนี้เป็นวุ้นช็อกโกแลตด้านในสอดไส้ butter cake
ด้านในสอดไส้ butter cake
หือ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินอีกแล้ว
เออพี่ฝนบอกรสชาติก่อนนะเดี๋ยวผมทำให้กล้องดูนิดนึง
อะ อันนี้ก่อนเลยที่เป็นวุ้นไส้ข้างในเป็นสตรอเบอรี่จะบอกว่าอร่อยมากปกติฝนเป็นคนทานขนมน้อยเพราะว่ากลัวเรื่องความหวานแต่ร้านพี่เอมบอกเลยว่าหวานน้อยแล้วมันก็มีความหอมมะพร้าวมากๆรวมถึงไส้ข้างในอะค่ะมีแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี
อารมณ์เหมือนเราทานแยมสตรอเบอรี่แต่มันหวานน้อยกว่าแยมอะ
่
อา ใช่ค่ะ มันจะมีความ
อร่อย
อุ้ย
เปรี้ยว
อืม
ไส้ butter cake คืออย่างนี้เลยเหรอครับ
ๆใช่ค่ะ
อย่างที่กล้องเห็นนี่เลยเนาะ
ว้าว
โอ้ยน่าทานมากเลยแต่วันนี้ผมใส่แมสแน่นไปหน่อยผมทานไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถอ
<laughs>
<laughs>
ดแมสแล้วทานกันนะคุณ
เออนะ
ได้ค่ะ
แล้วต่อไปล่ะคะพี่เอม
ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นวุ้นสตรอเบอร์รี่โยเกิร์ต
โอ
อ๋อด้านหน้านี้
สำหรับคน้ที่แพ้กะทิ ไม่ชอบทานกะทิ เราทานตัวนี้ได้
ค่ะ
เป็นนมโยเกิร์ต
อ๋อ
อ๋อเออเออ
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อคือเออดีครับ
ถ้าเกิดว่าแพ้กะทิอย่างเงี้ยก็จะทานไม่ได้เนอะอันนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีกะทิ
แพ้กะทิ ใช่ ไม่มีกะทิ
ใช
เป็นโย่เกิร์ตล้วนๆ
ค่ะเป็นโยเกิร์ตเลย
โอ
โอ
ใช่ค่ะ
้ แล้เห็นว่าตัวไฮไลท์เลยที่ต้องพูดถึงนี่
้
ตัวนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือพายกล้วยเชื่อม
ฮะ
ฮะฮะ
พายกล้วยเชื่อมจันเอ่อคุณฝนทานกล้วยเชื่อมสีแดงไหมคะ
เป็นค่ะ ทานเป็นค่ะ แต่แต่ไม่เคยคิดว่าจะมารวมกันได้
อ่า อันเนี้ยรวมกันเขาจะมีรสชาติที่แปลกออกมา แต่เรายังรู้สึกถึงความที่เราได้ทานกล้วยเชื่อม แล้ว
น่ะ
อันนี้
ก็ยังมีความหนึบของตัวแป้งพายความ
ต้องขอชิม
อ๋อพี่ฝน
กรอบ
แล้วอ่ะอื
ต้องชิม
<laughs>
ม
ไอ้พายอันนี้ใช่อันที่เวลานั่งอยู่บนเรือต้องใช้ในการพายน้ำไหม
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
คนละพายกัน
คนละพายกันค่ะเป็นขนมค่ะ
อันนี้คือขนม พี่ฝนต้องบอกรสชาติแล้วแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงนะ
อืม อืม
เออ
เอาอย่างแรกเลยนะ นุ่ม
นุ่ม
คือพระพายอ่ะเราปกติเราจะมีความกรอบๆใช่ไหมอันนี้ก็กรอบข้างนอกนิดนึงแต่ว่าข้างในนุ่มมากแล้วพอไปรวมกับตัวกล้วยเชื่อมอ่ะหวานน้อยแต่นุ่มมากๆอร่อยอ่ะ
โอ้โห บอกบอกเราหน่อยพี่เอมว่าราคาทั้งหมดเนี่ยมีราคาเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ ราคาเท่าไหร่บ้างตัวกระเช้าสีดานะคะ ก็จะขายเป็นกล่องเซต
อืม
เซตหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ประมาณที่ แปดสิบเก้า บาท
อ่
อ่า
นะคะ
าไม่แพงนะ
ทำยากแต่ราคาไม่แพงนะคะ
เอางี้ดีกว่าฮะผมว่าไหนๆละโปรโมชั่นวันนี้เลยพี่เอม
อ่า โปรโมชั่นวันนี้เลยนะคะ ก็คือซื้อขนมทุกรายการครบ หกร้อย บาทลดทันทีนะคะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่
ครับ
แล้วนอกจากขนมแล้วเอ็มมีเปิดคอร์สสอนทำวุ้น
า
อ่
ด้วย
อ๋
นะคะ
า
ก็คือวุ้นที่เห็นทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหลักสูตรที่เอ็มสอนเป็นคอร์สสอนออนไลน์
อ แพงไหมคะ
เอ่อปกติอยู่แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าลูกค้ารายการแซ่บวันนี้นะคะเหลือที่
ไม่แพง ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ยด
นี่ถึงสิ้นเดือนนี้นะยังีไงโทรมาติดต่อได้
ถึงสิ้นเดือนนี้เลยค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่เอมมากๆคร
ขอบคุณมากั
ขอบคุณนะ
บ
ค่ะ
คะพี่เอม
ขอบคุณค่
นี
คุณผู้ชมส่นใจก็สั่งกันเยอะๆนะคะหรือว่าใครอยากได้เป็นอาชีพก็ไปเรียนกับพี่เอม
ะ
ใช
ได้แต่ว่าตอน่นี้ค่ะอีกหนึ่งอย่างคือพี่บุชค่ะเขามารอแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะทำซุปมักกะโรนีต้านหวัดค่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วง แซ่บ from Home นะครับ วันนี้ผมจะมาทำต้มมักกะโรนีครับ แล้วก็ใส่ผักนานาชนิดเลย
มาครับท่านผู้ชมกับเมนูซุปเพื่อสุขภาพนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะตั้งน้ำให้เดือดนะครับ
พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะใส่น่องไก่ลงไปเลยครับ และนำไปตุ๋นนะครับ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีครับ
ระหว่างนั้นนะครับ อย่าลืมช้อนฟองนะครับ ออกจากตัวน้ำซุปเราด้วยครับ เราจะได้น้ำซุปที่ใสๆนะครับ ฤดูฝนแบบนี้นะครับ ผมแนะนำต้องทานหอมใหญ่เยอะๆเลยครับ มีวิตามินซีสูงนะครับ ช่วยต้านหวัด นอกจากนั้นเนี่ยผมยังใส่แครอทลงไปด้วยครับ แครอทเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนสูงมากเลยนะครับ เป็นสารที่ช่วยบำรุงผิวนะครับ และชะลอวัยครับ ผมจะปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวพอครับ เพราะว่ากระดูกไก่ที่เราใส่ลงไปเนี่ยมีรสชาติอยู่แล้ว แถมผักที่เราใส่ลงไปก็มีความหวานจากธรรมชาติครับ และผมก็นำมักกะโรนีนะครับ ใส่ลงไปในหม้อของเราเลยครับ ใช้เวลา สิบ นาทีก็ทานได้แล้วครับ
ท่านผู้ชมครับผมจะเก็บมะเขือเทศนะครับไว้ใส่ตอนจบเลยนะครับ
มะเขือเทศจะได้ไม่เละนะครับเราจะได้ทานมะเขือเทศเป็นชิ้นๆครับ
ปิดฝานะครับแล้วก็รอห้านาทีเสิร์ฟได้เลยครับ
และเราก็จะมาปิดด้วยขึ้นช่ายครับผมจะเอามาใส่ตอนจบเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าขึ้นช่ายเนี่ยมีสารสำคัญที่มีฤทธิ์กล่อมประสาทช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นด้วยครับเสร็จแล้วครับซุปมักกะโรนีต้านหวัดของผมสิบนาทีเนี่ยตัวเส้นมักกะโรนีก็ทานได้แล้วนะครับโอ้โหเหมาะกับช่วงบรรยากาศหน้าฝนแบบนี้มากๆเลยครับ
ไม่ทำกันดูนะครับท่านผู้ชมอร่อยถูกใจแน่นอนที่สำคัญเนี่ยคุณหนูๆเขาจะชอบเลยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะท่านผู้ชมช่วยกันแซ่บวันนี้เรามีมังคุดค่ะมีสับปะรดกวนมีทุเรียนกวนนะคะจากสวนคุณนิด ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า จะบอกว่าเกษตรกรโดยเฉพาะนะคะที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงเนี่ยคือเขาได้รับผลกระทบ
อา
หนักมากคือมังคุดเนี่ยขายไม่ออกเลย
ปกติอะช่วงนี้เขาต้องเอาส่งออกต่างประเทศไง แต่ปีเนี้ยส่งออกไม่ได้
ถูกค่ะ คือส่งออกไม่ได้แล้วทีนี้เนี่ยถ้าไม่มีใครช่วยอุดหนุนซื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่ามังคุดดีๆแบบนี้ก็คือจะเป็นเวสเลยอ่ะเสียดายมากๆต้องลองชิมดูเพราะว่าสวนที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามังคุดของเขาเป็นออร์แกนิกสดๆนะคะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยธรรมชาติในการดูแลหวานอร่อยเนื้อฟูมากเม็ดเล็ก
อา เพราะฉะนั้น พี่ขอชิมหน่อย อ
คือดีงามมากๆเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมที่แบบว่าเอ่อชอบกินมังคุดนะคะ
ืม
คืออุดหนุนซื้อไปคนละหนึ่งกิโลก็ได้เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนอยากกินมังคุดอยู่แล้วแหละแล้วมังคุดดีๆแบบนี้โอ้โหอยากให้ลองทานดูและที่สำคัญเขายังมีทุเรียนกวนนะคะซึ่งข้อดีของทุเรียนกวนคือสามารถเก็บได้นานถึงแปดเดือนนะคะก็สามารถซื้อได้แบบหลายๆกล่องเลยใส่ตู้เย็นแบบนี้ก็สามารถกินได้แบบโอ้โหเกือบทั้งปี
อืม อร่อยมาก อืม
ส่วนทุเรียนมีทุเรียนกวนแล้วก็สับปะรดกวนเนาะของเขาอ่ะใช้เนื้อสับปะรดแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะพี่น้ำฝนแล้วขายห้าร้อยกรัมแบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะส่วนทุเรียนกวนนะคะก็กระปุกแบบนี้เนี่ยสามร้อยบาทเท่านั้นแล้วเขาใช้ทุเรียนบ้านทุเรียนหมอนทองเนี่ยกวนผสมกันใช้เวลาถึงแปดชั่วโมงแล้วขายในราคาแบบนี้คืออยากให้ช่วยอุดหนุนจริงๆนะ
อืม อืม ต้องอุดหนุนเลยนะคะคุณผู้ชม มังคุดเขาดีมาก
อืม
นี่คือผ่ามาทุกลูกคือดีและอร่อยเนื้อฟู
ค่ะ
แล้วมีเปรี้ยวๆหวาน
ส่วนมังคุด ใช่ส่วนมังคุดเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะว่าสิบกิโลสามร้อยเก้าสิบบาทแถมส่งฟรีด้วยค่ะท่านผู้ชมโทรมาเลยนะคะที่
ๆอืม
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หรือว่า ไลน์ แอดนะคะขึ้นมาอยู่บนหน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่น้ำฝนและป๊อปปี้จะไปแจกของรางวัลต่อเป็นเครื่องซักผ้าจากสมาร์ทโฮมอยากได้มากๆแต่วันนี้แพมหมดเวลาแล้วค่ะก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาอยู่ในช่วงของต้องแจกแล้วนะครับ
แจกค่ะ
โอ้ยนี่ชื่อเต็มกระตักแล้วนะเนี่ย
อา
อ่าล้วงลึกๆเลยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกไม่ทั่วถึง
อุ๊ย
มาครับ
ดูสิ วันนี้เป็นใครลุ้นกันค่ะ
นี่ครับ
วันนี้เป็นคุณสสิการมาลัยศรีค่ะ
นี่อาเลยพี่ฝน
ได้ค่ะ เดี๋ยวโทรไปนะคะ
วิธีการร่วมสนุกของเราง่ายมากครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนด้านหน้าเนาะแล้วก็ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับ ชื่อจะอยู่ในกล่องนี้ ถึงแม้ว่าจะเต็มแล้วนะ แต่เต็มได้อีกครับ แล้วก็ส่งเข้ามานะ เพียงแค่เราจับได้ชื่อคุณ โทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ใช่แล้วอ่ะรับสายเลย
รับแล้ว
สวัสดีค่ะคุณศศิการโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่ศศิการอยู่จังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีเพื่อนบ้านกันเอง
ไอ
วันนี้พี่ศศิการเป็นผู้โชคดีค่ะ ได้รับเครื่องซักผ้าจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
อ๋อขอบคุณค่ะ
้
ยินดีด้วยนะคะ
ที่บ้านปกติใครซักผ้าครับ
ขอซักเองเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อซักเองไม่เหมือนบ้านพี่ฝนเลยพี่ฝนพี่อาร์มซักให้ตลอดเลย
อ๋อได้เลย พูดความจริงโอ๊ยอ่ะเป็นว่าดีเลยค่ะ
อ๋อเอาเหรอ
ซักเองก็จะได้มีเครื่องซักผ้าไปเป็นตัวช่วยดีๆด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บนี
แหมแซวพี่ตลอด
่ แกล้งแกล้งจริงๆอยากจะส่งมาได้เยอะๆเลยนะครับแบบนี้นะนี่เพราะเราอยากจะแจกให้กับคุณทุกคนและทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมาแจกทุกครั้งแล้วก็จะเปลี่ยนไปว่าวันนี้จะเป็นอะไรอาทิตย์หน้าจะเป็นอะไร
<laughs> ค่ะ ใช่ อืมค่ะแต่ล้วนเป็นของที่คุณผู้ชมเอาไปแล้วได้ใช้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
ยังไงก็ส่งมาเยอะ ถูกต้องครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บ พลาซ่า